บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซฮิระอะลาดีนิกุลลิฮ์วะลากัริฮัลมุชริกูนอัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ มุสลิมเราคนเป็นมุสลิมเนี่ยนะคนที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกาลิมาชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า เรากล่าวกะลิมานั้นไม่ได้กล่าวเพราะ เพราะเพราะเขาว่ากันมานะ แต่เราจะบอกว่าเรากล่าวเพราะเราได้ศึกษาเรียนรู้ ในตอนแรกเนี่ยที่เรากล่าวเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับ ไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าเกิดมาเป็นมุสลิมอ่ะ ก็ไม่ได้รู้เรื่องเพราะว่าเกิดมาตามเอ่อเรียกอะไรนะสายสายเลือดนะ แต่เมื่อเราเนี่ยได้เติบโตมาแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเป็นมุสลิมด้วยการเรียนรู้ บางทีถามว่าเป็นมุสลิมเพราะอะไร <laughs> บางคนผมไม่รู้กันเป็นมุสลิมเพราะอะไร เพราะเรียนเนี่ย ถ้าเราเรียนเราถึงเข้าใจอ๋อมุสลิมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องทำนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรียนอย่างเดียวแล้วไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่เรียนก็ไม่ได้ นะมันมีอยู่ทางเดียวนั่นคือต้องเรียนแล้วปฏิบัตินะครับไม่ปฏิบัตินี่มีโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของเราเนี่ยนะครับในฐานะเป็นบุคคลหนึ่งที่ต้องดูแล เป็นผู้ดูแลนะครับ วันนี้หลายคนเนี่ยเป็นผู้ดูแลแล้วนะครับ งั้นเราต้องดูแล คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูแล แบบฉบับจากท่านนบีอิสลามนะครับ แล้วก็ดูแลบิดามารดา อันนี้เราต้องเห็นในสังคมนะในอดีตเนี่ยเราเห็นว่า บุตรดูแลบิดามารดาได้ดีมาก แต่พอมาณปัจจุบันเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเรียกว่า มองไม่เห็นเลยว่าลูกดูแลบุตร บิดามารดาแบบไหนแต่กลายเป็นทำร้ายบิดามารดาเข็นฆ่าบางทีก็ถึงกับฆ่าบิดามารดาก็มี นะครับอันนี้คือมันเหตุการณ์สาเหตุคนต้องบอกว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการที่เรานั้นไม่ศึกษาเกิดจากการที่เรานั้นไม่ไม่คุยกันไม่สัมผัสกันเพราะมัวแต่วุ่นอยู่กับการหาเงินหาทองนะครับเวลาเลี้ยงลูกขึ้นมาก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ พอลูกโตมาก็กลายเป็นปัญหากับบิดามารดานะครับเรื่องยาเสพติดที่เข้ามาในสังคมมากมายนะครับถ้าเราไม่เอาศาสนาให้เนี่ย เราคงไม่พ้นแน่นะครับ นะเราคงไม่พ้นที่จะต้องเผชิญกับนั้น แต่ถ้าเรามีศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยก็จะคอยควบคุม อย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราในการดูแลบิดามารดาเนี่ยเป็นหน้าที่ ทำไมเราต้องดูแลบิดามารดาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในอายะฮ์กุรอานนะครับวะซัยนันอินซานะบิวาลิดัยฮะมะละตุอุมมุฮุวะฮนันอะลาวะฮนิน วะฟิซอลูฟีอามัยนะอิชกุลิลลาฮิวะลิลวาลิดัย อัลลอฮ์บอกว่านะครับเราเน้นได้ให้มนุษย์นะครับเป็นดูแลบิดามารดาเนี่ย เนื่องจากว่าท่านได้แบกเรา นะครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยเล่าเก้าเดือนในการอุ้มท้อง นะครับนี่คือความเหนื่อยยากของบิดามารดาที่ ที่จะต้องดูแลนะครับมารดาอุ้มท้องแต่บิดาก็ต้องดูแล อะไรฮะมารดาดูแลภรรยา ผู้เป็นแม่นะครับ ถ้าว่าสองคนต้องร่วมกันในการดูแลใจใส่ไม่ใช่ว่า ให้ภรรยาอุ้มท้องส่วนสามีก็ไป ไม่สนใจไม่ดูแลนะครับบางทีต้องมีการฝากครรภ์มีการดูแลเรื่องสุขภาพ วิตามินต่างๆนะครับคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา อันนี้เพื่อจะให้ลูกน้อยเนี่ยคลอดออกมาได้อย่างมีสุขภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วก็สติปัญญาที่ครบถ้วนด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้น ความเหนื่อยยากของบิดาของมารดาเนี่ย จะว่าบิดามารดาก็ได้ความเหนื่อยยากในช่วงของการตั้งครรภ์นี่จุ้งมากนะครับ นะเพราะจะทำอะไรดีก็ยากจะนอนก็นอนลำบากนะถ้าใครได้เป็นมารดาก็จะรู้สึกนะครับนะ ส่วนใครที่ เป็นบุตรเนี่ยเราก็ต้องดูศึกษาดูว่า จริงไหมอย่างไร ก็มีการที่นำเอาให้คนคนหนึ่งนะครับ เอาผ้าผูกท้องไว้นะครับนะแล้วก็ให้เอาหินเนี่ยใส่ ใส่ใส่ผ้านะที่ผูกอยู่ ผูกอยู่นะครับทุกวันเลยวันละก้อนวันละก้อนวันละก้อนจนกว่าจะครบเก้าเดือนนะ ท่านลองคิดสิครับว่ามันจะหนักขนาดไหนห้ามเอาออกนะครับไปไหนก็ไปด้วยไปอำเภอไป ตลาดนะครับให้ผูกเอาไว้ เราจะได้เรียนรู้ถึงความหนักความลำบากของผู้เป็นบิดามารดา เก้าเดือนนะครับก็ลองคูณดูว่ามันใช้เวลากี่วัน แล้วหินที่เราใส่ไปน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะครับเวลาเดินก็ลำบากเวลานั่งก็ลำบากนอนก็ลำบาก ฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่สอนเราว่าเราต้องดูแลใจใส่ ให้มากครับบิดามารดาสำคัญที่สุดเลยถ้าใครก็ตามไม่ดูแลบิดามารดานะ คนเหล่านี้เป็นคนที่น่าเกลียดที่สุดเลย เป็นบุคคลที่ไม่น่าคบเป็นบุคคลที่เนรคุณว่าได้ไหม นะครับเป็นบุคคลที่ไม่รู้บุญคุณคนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องดูในเรื่องของความเหนื่อยยากช่วงเก้าเดือนของการแบก บุตรของตัวเองเนี่ยนะครับความหนักน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะนะครับหลายๆอย่าง และยังนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามนึก อยู่ตลอดเวลาว่า มารดาเนี่ยสำคัญนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะต้อง ดูแลท่านในท่านแก่ชราหรือว่าสุขภาพ ย่ำแย่ลงในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับก็อยากจะให้พวกเราทั้งหลายช่วยกันดูแลบิดามารดาไปพร้อมๆกันนะครับ ต้องจากกันก่อนแล้วครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์